โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะมาแจ้ง ในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับว่าบางคนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆบางคนนะครับผม เวลาสมัครมาครับ อันเนี้ยจริงๆผมแนะนำให้กดตามลิงก์ที่เพื่อนๆเขาเพื่อนของคุณหรือว่าผมส่งลิงก์ให้นะครับ มันจะมีรหัสการเชิญอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างที่ในรูปภาพตอนนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ ให้เพื่อนๆกดตามลิงก์ไปนะครับ เวลาเพื่อนส่งลิงก์ไปเนี่ยเพื่อนๆเข้าตามลิงก์นะครับ อย่าไปเข้า โดยการที่ว่าไปพิมพ์ว่า ชื่อเว็บหรืออะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ พอถ้าพิมพ์เข้าไปเนี่ย จบเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ย จะเป็นเหมือน ID ล่องลอยอยู่คนเดียวเลยนะครับ ก็คือ เพื่อนๆที่เขาชวนคุณมาเนี่ย เขาก็จะไม่มีคุณอยู่ในสารระบบเลยนะครับ ก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าเพื่อนๆทำอะไรอยู่ รายได้ของเพื่อนๆก็จะไม่ได้งอกงามหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเพื่อนๆมาคนเดียวทำคนเดียวอยู่คนเดียวประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยเลยต้องทำคลิปนี้มาเตือนเพื่อนๆกันก่อน ว่าถ้าตรงเนี้ยเพื่อนๆไม่ได้เข้าตามลิงก์ไปนะครับ อันเนี้ย ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยครับ โทรศัพท์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ สามารถทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมต่อ1 ID นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกดผิดไปยังไงเนี่ยคือจบเลยนะครับ ต้องหาซิมอื่นมาเติมเงิน หรือว่า มายืนยันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งมันจะรวมไปถึงตอนที่เรา จะถอนเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับในผมต้องแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเกิดพบเจอปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็ อันนี้ลองดูกันดีๆนะครับผม ก็คือในหน้าลิงก์ของเราเนี่ย มันจะมีนะครับที่เขียนว่ารายงานทีม ซึ่งตรงคำว่ารายงานทีมตรงนี้ครับ เราเข้าไปเช็คนะครับว่าเพื่อนเราที่เราชวนเข้ามานะครับ เขาสมัครเข้ามาถูกต้องตามลิงก์ของเราที่ให้ไว้ไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เราสมัครมาแล้วอ่ะ เนี่ยมันก็จะต้องขึ้นนะครับว่าชื่อเพื่อนเราตั้งชื่อเล่นว่าอะไรยังไงนะครับ มีการเติมเงินมาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เราเช็คได้นะครับ แต่ถ้าเราตรวจพบแล้วเนี่ยมัน ไม่เจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ บอกได้คำเดียวว่าเพื่อนๆน่าจะสมัครผิดวิธี นะครับ ไม่ได้เข้าลิงก์ของที่เพื่อนๆให้ไป อันเนี้ยเพื่อนๆที่เขาเข้ามาตรงเนี้ยมันจะเหมือนเขาเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างไปทันทีนะครับผม เพราะว่า ตรงเนี้ยมันจะเหมือนเพื่อนๆลอยแพนะครับผม แล้วไม่มีคนดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า อันเนี้ย มันสามารถดูแลทีมกันได้นะ มันสามารถเตือนกันได้นะครับ อันนี้ก็เลยอยากให้ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ หากมีเพื่อนๆนะครับ สมัครตามลิงก์ที่ผมให้มานะครับ ผมก็จะเห็นทันทีนะครับ อย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือตรงนี้ลิงก์ที่ผมดูเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีเพื่อนๆบางท่านนะครับ ก็เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือประมาณ 12 คนแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูไปนะครับ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆเข้าตามลิงก์มาสมัครก็คือ อันนี้มีอะไรก็ปรึกษาผมได้นะครับผม แต่ผมอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเท่าที่รู้ๆนะครับ คือผมน่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศเลยมั้ง ที่ว่ามานั่งทำคลิปอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับไอ้เจ้าเว็บนี้นะครับ ที่ว่าเรามานั่งทำเงินกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆบางส่วนก็ลงเงินมาแล้วทำแล้วบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะลงเงินเพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อที่ว่าจะปั่นต่อนะครับผม ก็คือกะจะคืนทุนให้เร็วแล้วครับผม มัน high return อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยว่ายังไงตรงนี้ทำคลิปมาแจ้งเพื่อนๆก่อนเผื่อ เพื่อนๆอาจจะมาพิมพ์เป็นเว็บเอาไม่แนะนำนะครับ ให้เข้าตามลิงก์ดีกว่านะครับผม ในสุดท้ายนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผม ยังไงกดถูกใจ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีกนะครับ ครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ